ถ้าคุณต้องอยู่ในป่าอเมซอนแล้วก็ ทักษะเบื้องต้นที่คุณต้องมีติดตัวไว้ก็คือเรื่องของการเอาชีวิตรอด การหาอาหาร และวันนี้ T27 จะพาคุณไปพบกับการ จับปลา
ขอเตือนน้องๆไว้ก่อนนะฮะดูได้แต่อย่าทำตามนะ มันไม่ใช่เรื่องที่เด็กๆจะเอามาเล่นกัน เหยื่อที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือเจ้าไส้เดือน เฮ้อแบบนั้นน่ะถือว่ามันกระจอกไป คุณดู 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 คุณดูปลาพวกนี้สิมันตัวใหญ่มากเลยจอร์ด และสิ่งที่ผมจะใช้เป็นเหยื่อก็คือนี่ มันคือเจ้าโลของผมเนี่ย และบริเวณนี้นะดูเหมือนจะเป็นที่พักอาศัยของเจ้าปลายี่สกกันนะ คุณต้องเดินให้เบาที่สุด เพื่อที่ไม่ให้พวกปลามันแตกตื่น ผมจะเริ่มถกกางเกงลงแล้วนะ ผมจะทำในสิ่งที่สาวๆทุกคนพยายามจะห้ามผม และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมทำเรื่องแบบนี้ ครั้งก่อนผมทำสิ่งนี้ที่ป่าอเมซอน คุณเชื่อไหม ปลาปิรันย่ามันเอาไข่ผมไปข้างหนึ่ง ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บใจ แต่ทำยังไงได้ นี่แหละ มันคือวิถีแห่งลูกผู้ชาย เอาละเอาละผมจะสาธิตวิธีสะบัดเหยื่อสะบัดเหยื่อคือคุณต้องสายเจ้ามังกร ไปด้านซ้ายด้านขวา มันจะมีสาหร่ายแหวกว่ายบวกกับไข่ใบสุดท้ายของผม สิ่งนี้มันจะดูน่ากินมากเลยเมื่ออยู่ในน้ำ ตอนนี้มันเริ่มมีเจ้าปลาตัวเล็กตัวน้อยนะ มาตอดกันละ มันก็ ฟินไปอีกแบบนะ เอาละปลาติดเบ็ดละ โอ้ โอ้ โอ้โอ้บ โอ้ยโอ้ไม่ไข่ใบสุดท้ายของกู กูบอกแล้วมึงโอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไข่ใบสุดท้ายโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตากล้อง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 ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังจากที่เราจับปลาได้แล้ว เราก็จะมาชิมกันว่ามันอร่อยขนาดไหน โอ้ รสชาติดีนะ แต่เค็มๆนิด ผมก็ไม่รู้มันเค็มอะไร น้ำปูน้ำปลามันก็ไม่ได้ใส่นะ ไม่รู้มันเค็มอะไรน้องๆรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ What the fuck?